ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ขอบคุณทุกๆอย่างทั้งคำสอนด้วยแล้วก็สิ่งที่แม่ทำให้ตื่นมาคือแบบทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
รักษามาตรฐานรักษาความดีตรงนี้ไว้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอย่าหยุดก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าจุดที่เป็นอยู่
ถามแรง
ตอบเร็ว
เคยเจอคำถามที่ล้วงลึกชีวิตขนาดนี้ไหมผมบอกเลยว่าล้วงลึกมากๆอะไรเงี้ยคือเราไม่ค่อยแบบบอกกับที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่อยได้คุยออกมาได้มากขนาดนี้นะคะ
พลครับกระแสดราม่าเรื่องอะไรที่ทำให้ผู้ชายสตรองขึ้นแท่นพระเอกแถวหน้า
เรื่องที่คุณแม่เป็นนางเอกเก่าครับผม ผมมาด้วยตัวของผมเองเลยครับ
ค่ะ
ยิ่งกว่าความภาคภูมิใจของแม่ อยากบอกอะไรในวันที่ลูกสำเร็จ
อยากบอกให้เขารักษามาตรฐานรักษาความดีตรงนี้ไว้แล้วก็ให้เขาพัฒนาตัวเองก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าจุดที่เป็นอยู่
ได้เห็นถึงความเป็นพลในมิติใหม่ๆแล้วก็ความเป็นแม่ด้วยที่แบบมีอะไรที่แบบทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอน
การเลี้ยงดูอาจจะแต่ละบ้านอาจจะต่างกันแต่ก็ลองมาดูว่าบ้านนี้รักนะแต่ไม่ค่อยแสดงออกมันเป็นยังไง
เชื่อ
หรือไม่เชื่อหรือไม่แม่จะปรี๊ดแตกทันทีที่รู้ว่าลูกเหลวไหลไม่ยอมกลับมานอนบ้าน
ยิ่งถ้าเราไม่รับสายนะคือแบบ ปี๊ดเลย
แล้วมีที่ไหนที่เราไปแล้วเราไม่รับสายบ้างไหม
อ๋อตอนนั้นคือผมทำงานอยู่ไงมันยังรับไม่ได้
โอ้ไวแล้วเรา เชื่อหรือไม่แม่น้อยใจที่ลูกชายคนนี้มัวแต่อ้อนสาวไม่ยอมอ้อนแม่บ้างเลย5 4 3 2
แม่
อะไร
แม่จ๋า
อะไรไม่จ๋าเจออะไร
เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับผมถึงไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
เอาคืนลูกชายพาสาวเข้าบ้านแต่ไม่ถูกใจเราจะวางมาดแบบไหนให้รู้ว่าแม่ไม่ปลื้ม
คุณแม่ฮะคุณแม่อยากทานอะไรไหมฮะเดี๋ยวนุ้ยไปหยิบให้
ไม่หิวค่ะ
ก็อดทนต่อไปนะคะคุณแม่
ลูกผู้ชายคนนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองแค่ไหนให้แม่ภูมิใจ
มาฟังคำตอบในเทปรายการนี้ให้ได้นะคะห้ามพลาดค่ะ
ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซ่บ